และวันนี้ผมก็จะพามาดูกองหน้าที่มี 10 ล้านก็ซื้อไม่ได้ กองหน้าคนนั้นก็คือดิดิเย่ ด็อก บา ด็อกบาม้วนกลับมาแล้วตะบันด้วยซ้ายด็อกบาหลุดไหมด็อกบาไม่วิ่งแต่ยังได้อยู่ด็อกบายังไงด็อกบายังหลุดอยู่ด็อกบา ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม eFootball 2025 นะครับ และวันนี้ก็หลังจากที่ผมลงคลิปให้สาระไปแล้วในคลิปนี้ และวันนี้ผมก็จะมาเกียนบ้างตามฉบับของ Allaround นะครับ และวันนี้นะครับผมเปิดได้ กองหน้าที่มี 10 ล้านก็ซื้อไม่ได้ก็คือดิดิเย่ด็อกบานะครับ เพราะว่ามันมีแค่ใน Daily Game นะครับผมซึ่งมันจะมีทุกแลบนะครับ มันจะอยู่ตรงกลาง และการที่จะได้มันมาก็คือเราแค่ยิงจุดโทษให้ผ่านไปเรื่อยๆนะครับ และมันก็จะได้มาเป็นแพ็คของด็อกบาร์นะครับ ซึ่งแพ็คนี้นะครับ มันมีผู้เล่นอยู่ 50 คน ก็จริงนะครับ แต่ว่า 50 คนนี้มันสุ่มตลอดเลยครับ มันไม่เหมือนสุ่มแพ็คปกติ เพราะว่าแพ็คปกติถ้าสมมติว่ามันมี 150 คน เราสุ่มไปคนหนึ่งมันจะเหลือ 149 คน โอกาสที่จะได้ตัวตำนานอะไรแบบเนี้ยมันมีมากขึ้น แต่ว่าแพ็คนี้ 50 คนสุ่มตลอดนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเงื่อนไขที่จะได้มาค่อนข้างที่จะยากนะครับ ยกเว้นว่าคนที่จะดวงดีจริงๆ แล้วก็หาซื้อไม่ได้นะครับ ไม่มีให้ซื้อ ในช็อปหรือในอะไร แต่ผมไม่รู้ว่าอนาคตจะมีเปิดให้ซื้อไหม แต่ว่าตอนนี้ไม่มีนะครับ สุ่มได้อย่างเดียว เอาจาก Daily Game อย่างเดียวนะครับ ผมบอกเลยว่า กองหน้าตัวนี้ดวงไม่ดีจริง เปิดไม่ได้นะครับ โอเค ก็อย่างแรกนะครับ ผมก็จะพามาดูก่อนนะครับ ว่าผมจะให้มาเล่นตำแหน่งไหน ก็หลังจากที่ผมได้มานะ ผมก็ให้เล่นกองหน้าตัวเป้าเลย เพราะว่ามันเล่นได้แค่ตำแหน่งเดียวครับ ถ้าอยากจะเล่นตำแหน่งอื่นก็ใส่ Training Position ลงไปนะครับ แต่ว่าผมไม่ใส่ เพราะว่าเล่นกองหน้าน่าจะดีที่สุดของมันแล้วแหละ <laughs> โอเค ก็มาดูสไตล์ดิดิเย่ด็อกบาร่างกาลาตาสลายกันนะครับ ว่ามีสไตล์อะไรบ้าง แล้วก็มีค่าพลังเด่นๆอะไรบ้าง ก็อย่างแรกนะครับ ความสูง 189 แล้วก็อายุก็ 36 แล้วนะครับ ก็เป็นช่วงบั้นปลายอาชีพแล้วนะครับ ก็ถนัดเท้าขวานะครับ Playing Style เป็น Fox in the Box นะครับ ก็อย่างที่ผมอธิบายไปคลิปที่แล้วนะครับว่า Fox in the Box เนี่ยจะเป็นกองหน้าที่อันตรายในกรอบ 18 หลา เข้าฮอตเก่งโมงเก่งอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าถ้าจะไปเชื่อมเกมอะไรกับเพื่อนก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็ถ้าจะเอาไปใช้อะไรก็ลองดูสไตล์นักเตะก่อนที่จะไปใช้นะครับ ไปดูค่าพลังเด่นๆนะครับ ก็ attacking average ก็มีถึง 99 เลยนะ เอาเด่นๆก่อน finishing นะครับ ก็จากเดิม 92 ใส่โค้ดใส่อะไรเรียบร้อยก็เป็น 95 นะครับ heading จาก 90 ใส่โค้ดใส่อะไรเรียบร้อยก็เป็น 93 นะครับ ก็จุดเด่นก็คือเรื่องการจบสกอร์นี่แหละครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพลังการยิงแล้วก็การกระโดดแล้วก็สภาพร่างกายครับ 95 โอ้โห ถือว่ามีจุดเด่นด้านนี้พอสมควรเลยนะครับ แต่ด้านอื่นๆก็ ค่อนข้างที่จะ ต่ำเลยแหละ อันนี้อ้างอิงจากการที่ผมอัพ auto นะ ก็ประมาณนี้นะครับ การอัพ auto แต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะไปปรับแต่งอะไรเพิ่มความเร็วหน่อยเพิ่ม ball control เข้ามาหน่อยให้เป็น 80 อะไรเนี่ยก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าวันเนี้ยผมจะมาเล่นโดยแบบใช้อัพ auto นะครับ เพื่อจะได้ดูสไตล์ของนักเตะนั้นๆจริงๆนะครับ แล้วก็ booster ก็เป็นสภาพร่างกายบวก 2 ซึ่ง เป็น booster ที่มันให้มาอยู่แล้วนะครับของดิเยด็อกบาร์แต่ว่า booster ที่ 2 ผมยังไม่ใส่นะ ผมยังไม่รีบใส่ Addition Skill ผมไม่ได้ใส่อะไรเลย เดิมๆอะเปิดได้มาก็เดิมๆเลยอะมา แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับ ให้ดูเลยว่า มันจะ โหดประมาณไหนจุดเด่นจุดอ่อนมันเป็นยังไง โอเคมา เราดูค่าพลังไปเราก็รู้แค่ค่าพลังครับ เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆอ่ะมันเล่นยังไง เราก็มาเล่นจริงเลยฮะนะก็ไปดูในเกมเลย ไป ลูกสูตร โอ้โหลูกสูตรไม่ได้ว่ะ เชี่ย <laughs> เนี่ยได้แล้วดักทางมาดิ จ่ายกลาง ตึ๊บมา เลี้ยงกลับเข้ากับนี้แล้วก็ไป ต่อเลสอุ้ยตอติสิตอเลสอะไรล่ะ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ จากวิลเชียร์จ่ายเข้ากลางมาลูกนี้ติด แล้วยังไง เอ็มบัปเป้ จะยิงไหม โอ้โห โดนโคตรง่ายเลย What the fuck เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรวะ โอ้โห ดีจริงๆ คึงเก่งจริงๆ คึงเก่งจริงๆไอ้สัตว์ คึงเก่งจริงๆ มึงโดนกูหน่อยไหมไอ้เหี้ย อ้าวหลุดมา ดิเลีย หลุดเมื่อกี้มันไม่แตะบอลไปวะดอกบายศาสตร์ มา สูตรเปิดมุมก่อน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัว เดวิดแบ็คแฮมมา สูตรนี้ได้ประตู 100% เอ้ย กดผิด from deep แล้วก็ปาดเข้า หน้าโกแล้วยังไงปีแลส ไม่ได้วะ โมงออกไป ด็อกบาร์ม้วนกลับมาแล้วตะบันด้วยสายเฮียเซฟไอ้เฮียเก้ปั๊บ โมงกลับไปปีแลสโอ้โห ไอ้เชี่ยมันต้องได้แล้วแหละจังหวะเมื่อกี้อ่ะสักลูกนึงอ่ะ เอ้ย กลาง กลางมา กลางไป ไปด็อกบาหลุดไหมด็อกบาไม่วิ่งแต่ยังได้อยู่ด็อกบายังไงด็อกบายังหลุดอยู่ด็อกบาแปะเข้าไปโอ้โห 1-1ครับผมนาทีที่44 เป็นไงครับ ดีลิเย่ด็อกกาลูบา ลูกนี้โอ้โหความแข็งแกร่งโอ้โห ไอ้เหี้ยแต่โคตรช้าเลยสัตว์ <laughs> ยังได้อยู่ทีนี้ทด2 นาทีก็เสร็จกูดีโอ้โห จ่ายแรงเกินด็อกบาเพื่อน ไอ้เหี้ย ก็มาดูสถิติหลังเกมกันสักนิดนะครับ Possession เกมของผม 55 ของเขา 45 ผมยิง 3 เข้ากรอบ 2 ได้ 1 ประตูเขายิง 1 เข้ากรอบ 1 ได้ 1 ประตู โอเคสรุปแล้วไปต่อ <laughs> ลุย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  โดยจบนะเดี๋ยวผมมีสรุปหลังเกมว่าเล่นด็อกบาร์แล้วรู้สึกไงคุมกลางไว้ นี่ดักทางเขาเรียกดักทางเอ้ย โอเค ลูเบน กลาง ไป แจ็ควิลเชียร์แจ็ควิลเชียร์แจ็ควิลเชียร์กลาง ตวัดไปนู่น ได้อยู่ มีคนสอด ชะลอไว้นิด กลาง ไป ด็อกกาลูบา โอเคด็อกกาลูบาแข็งแกร่งโอ้โห เฮีย โอ้โห มันแบบ balance มันเสียไปแล้ว <laughs> แต่ว่าไอ้นั้นมันไปชนเราแบบมันไปเลยนะนี่ทุกคนดูลูกสูตร ผมบอกเลยว่าลูกนี้ได้ประตู 100% ดูปั๊บ แล้ว ยิงปุ๊บนี่มันไง comeback ว่ะเย็ดเค 2-1 ลูกสูตรครับ ไอ้เหี้ยลูกสูตรจัด นี่ได้อยู่โอ้ยอย่าเสียไอ้เหี้ยอย่าค้างอย่าเสียอย่าอะไรทั้งนั้น มึงอย่าเสียเตะออกไปด็อกกาลูบา หวดไปแล้วด็อกกาลูบาหวดไปแล้วหุยเกือบได้ ระวังระวังโอเคได้เรา ไป ไปไป ต่อบอลกันใกล้ๆไปไป ไปอ้าวด็อกกาลูบาเห็นช่อง ลูกนี้ตอตติ โยก โยกไม่ขาดไว้ได้ด็อกกาลูบา ปั่นเลยลูกนี้เป็นไงโอ้โหเซฟไปได้ โอ้ยแบ็คแฮมตัดได้ กับทางแบ็คแฮมเหมือนเดิมแบ็คแฮมวิ่งเติมแจ็ควิลเชียร์ส่งไปมีคนตัดอ้อมหลัง เบนไว้ได้เบนไว้เปิดมาด็อกกาลูบาโอ้โห ด็อกกาลูบาไม่ได้ลูกสองว่ะ เชี่ย ส่งเข้านี้ไปขวา มีเติม ขวาเท่าเดิมยังไงด็อกกาลูบาได้โอกาสอีกรอบหนึ่งไม่ใช่อย่างนี้ด็อกกาลูบายังได้อยู่ ไอ้เหี้ย กูจะเป็นลมไหม โอ้ยไมเกรนขึ้นเลยสัส โอ้ยตาย ตายตายโห มาต่อไอ้เหี้ยมึงอย่าหยุด มึงอย่าหยุดไมเกรนกูจะขึ้นแล้วไอ้เหี้ย ด็อกกาลูบากูไม่เปลี่ยนแล้วไอ้เหี้ยมึงจะหมดกูให้มึงเล่น เต็มเวลาเลยสัส ไอ้เหี้ยเคลียร์เรียบร้อย 2-1 ก็จบไปนะครับกับ การเล่นด็อก บาร์ล่างกาลาตาสลาย ซึ่งผมบอกเลยนะว่า ผมไม่ถนัดว่ะ <laughs> กองหน้าสไตล์ด็อกบาร์แม่งผมไม่ถนัดเลยว่ะแบบช้า แล้วก็ความเร็วก็ไม่ค่อยจะมีด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความคล่องตัวก็ น้อยด้วยแล้วผมเอาไปเล่นหน้าเดี่ยวด้วยที่จริงอ่ะมันควรจะเล่นหน้าคู่แหละผมแนะนำไว้นะถ้าใครจะเล่นด็อกบาร์เล่นหน้าคู่ดีกว่าแต่ผมเอาไปเล่นหน้าเดี่ยวก็ค่อนข้างเล่นยากอ่ะแต่ว่าลูกโมงก็ ค่อนข้างที่จะโอเคนะลูกโมงแต่ว่าลูกยิงแบบ จังหวะปฏิกิริยาแบบ ที่เป็น Fox in the Box อ่ะมันควรจะได้นะแต่มันไม่ได้อ่ะมันยิงออกอ่ะผมก็งงเหมือนกันนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับก็ข้อดีข้อเสียก็มีนะแต่ว่าส่วนใหญ่ผมคิดว่า มันเหมาะกับคนที่เล่นชอบเล่นแบบเฉพาะทางจริงอ่ะแบบชอบเล่นเปิดโมงชอบเล่นแบบตัวแบบพละกำลังพลิกพักบอลได้พิงบอลได้อะไรแบบเนี้ยยิงแบบจังหวะสวยๆเข้าฮอตทำช่องให้ด็อกบาร์สวยๆเปิดให้สวยๆอ่ะผมว่าโอเคแต่ว่า สำหรับผมไม่ค่อยถนัดว่ะ <laughs> ผมถนัดพวกกองหน้าทะลุช่องอะไรแบบนี้มากกว่าก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม Allaround วันนี้ผมลาไปแล้วครับ บ๊ายบาย